สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ มาชมมุมผ่อนคลายของป้าบัวค่ะ มุมเล็กๆค่ะ มุมผ่อนคลาย เข้าฤดูร้อนเต็มตัวแล้ว อากาศก็เปลี่ยนแปลงค่ะ ฝนนึกจะตกก็ตกค่ะ นึกจะร้อนก็ร้อน นึกจะอากาศเช้าๆมาหมอกลงค่ะ อากาศหนาวค่ะ หมอกลงหนาวค่ะ เมื่อวานนี้หมอกลง หมอกลงตอนเช้า พอสายๆมาแดดร้อน พอกลางคืนมาฝนตกค่ะ แต่ละคนก็มีมุมผ่อนคลายที่แตกต่างกันไปค่ะ คุณผู้ชมบางคนก็ เข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะเป็นการพักผ่อนไปในตัวเข้าป่าหาของกินด้วยได้พักผ่อนด้วย พักผ่อนคือผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลาย ค่ะ อันนี้มุมพักผ่อนสายตา มุมผ่อนคลายค่ะ รู้สึกเหนื่อยๆท้อๆเบื่อๆก็ออกมาเดินค่ะ เดินหลังบ้านนี่แหละค่ะ เดินไปเดินมา สูดอากาศบริสุทธิ์ ก็หายเหนื่อยค่ะ เหนื่อยๆมาก็มาดูปลาค่ะ ปลาตัวเล็กๆเนาะเป็นปลาสอดซื้อมาวันก่อนค่ะ เอามา ปล่อยไว้ในโอ่งดินเนี่ยค่ะโอ่งดินเผา แล้วก็ปล่อยแหนแดงลงไป แล้วก็พืชน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ เราดูเพื่อความผ่อนคลายค่ะ เราก็ดูความเจริญเติบโตของไม้มงคลด้วย ดูความสีเขียวด้วยค่ะ คือเราพักผ่อนสายตาค่ะ คุณผู้ชมเรา จ้องโทรศัพท์มากเกินไป หรือเราคิดอะไรเรื่องอะไรมากๆเกินไป เราก็ มาหา มุมพักผ่อนค่ะ มุมผ่อนคลายเนาะ สีเขียวทำให้เราสบายตาและก็สบายใจค่ะคุณผู้ชม รวยทรัพย์ค่ะคุณผู้ชม เริ่มสวยงามละ อันนี้เป็นรากอากาศของเขาค่ะ ถ้าเขามีรากอากาศนี่เขาก็จะได้มีรากหาอาหารเยอะ เขาจะได้ใบจะได้สวยๆค่ะ พญาแย่แย้ป้าบัวตัดชำไว้ดูสิคะแตกรากแล้วเห็นไหม เราก็มาดูความเจริญเติบโตของพืชของไม้มงคลที่เราปลูกหรือเราตัดชำไว้ค่ะเนี่ยค่ะ ตัดชำใส่กระถางเล็กๆแล้วแล้วเราก็ฝากไว้ตรงนี้ค่ะ กระถางผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่ค่ะ แล้วก็ฝากไว้ก่อนเนาะมาดูความเจริญเติบโตของเขา ดูความสวยงาม ผ่อนคลาย พักผ่อนสายตาค่ะเศรษฐีเรือนทองก็โตวันโตคืนค่ะนะคะ ด้านนี้เจอแดดครึ่งวัน นี่คืออโรฮาค่ะ อโรฮาป้าบัวปลูกใส่ขี้โคลนทุ่งนาค่ะ ขี้โคลนเนาะ ไปค้นหาข้อมูลมาเขาบอกว่าชอบแดดค่ะ ชอบแดด แดดครึ่งวัน ให้เขาเจอแดดครึ่งวัน แล้วก็ปลูกใส่ขี้โคลน แล้วก็หล่อด้วยน้ำค่ะ หล่อเลี้ยงด้วยน้ำ ซื้อมานี่ก็ได้หน่อ ได้หน่อสองหน่อแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เลมอนไลท์ เลมอนไลท์นี่ก็ได้หน่อแล้วค่ะนี่ค่ะ ได้หน่อหนึ่งหน่อ ปลูกใส่ขี้โคลน แล้วก็หล่อด้วยน้ำค่ะนี่ค่ะ ออกมาตากแดดแล้วนะคะ แดดครึ่งวันค่ะ คุณผู้ชมนะคะ มุมนี้จะเจอแดดครึ่งวันค่ะนะคะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเป็นมุมผ่อนคลายมุมพักผ่อนค่ะนะคะ อันนี้อยู่ใต้ชายคานี่เขาก็จะได้รับไอแดดแล้วก็ไอฝนค่ะ เวลาฝนตกนี่ก็จะได้รับไอฝนแล้วก็จะได้รับไอแดดบ้าง แต่อันเนี้ยจะเจอแดดเต็มๆแต่เจอครึ่งวันค่ะ นี่ค่ะ เจอครึ่งวัน เราปลูกเขาเราเลี้ยงเขาเราก็สังเกตค่ะว่า เขาเจอแดด ครึ่งวันหรือเจอแดดเต็มๆหรืออะไรประมาณนี้เราก็ต้องดูค่ะ มันดูมันใส่ใจ นี่ค่ะ กวักจักรพรรดิที่ป้าบัวทำคลิปไว้วันนั้นนะคะ ก็เริ่มแล้วเริ่มสวยแล้วนะคะ เป็นภูด่างเนาะภูด่างที่ปลูกใส่กระถางเขา เป็น ไม้เลื้อยเนาะก็เอานี่ค่ะขึ้นต้นมะม่วงนี่เลยขึ้นต้นมะม่วงเลย นะคะ มะม่วงต้นนี้เป็น มะม่วง มหาชนกค่ะต้นมหาชนกเนี่ยค่ะ อันนี้จะเจอแดดครึ่งวันค่ะเจอแดดครึ่งวัน แล้วก็มามุมนี้มุมนี้ก็เป็นพริกค่ะ พริกที่ป้าบัวเอามาปลูกไว้เนาะเขาขึ้นแบบขึ้นเองก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ เผื่อเราจะได้กินเม็ดบ้าง เวลาเราจะตำพริกกระปุงกะปิอะไรประมาณนี้เราก็มาเก็บแค่สี่ห้าเม็ดประมาณนี้นะคะ สูตร เทคนิคของน้องบุ๋มน้องบุ๋มมาดาม มาดามปลูกผักเอ้ยมาดามอะไรนี่แหละมาดามอะไรนะ ลืมไปแล้วก็ น้องบุ๋มอ่ะ เขาจะ เอาใบออก แล้วก็เอาไว้แต่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะติดดอกติดเม็ดเนี่ยค่ะกำลังจะติดดอกแล้ว น้องบุ๋มชอบทำชอบทำเนี่ยค่ะ น้องบุ๋มปลูกพริกเก่ง เนี่ยค่ะ มาดามปลูกผัก นะคะ มุมนี้ก็เป็น บอนสีแล้วก็ ผัก รวมกัน นะคะ มะละกอหนึ่งต้นมะละกอก็ตรงนี้มันจะเจอแดดตอนบ่าย แล้วมะละกอต้นสูงใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นร่มเงาให้ตรงนี้ด้วยประมาณนี้แหละค่ะ มันมีต้นไม้ด้วยเนาะแล้วก็ชายคาด้วยมันก็ร่มรื่น เย็นค่ะ เวลาเรามาเดินดูต้นไม้ก็ มันก็อากาศจะเย็นและทำให้เราเย็นใจเย็นผ่อนคลาย ทำให้เรามีความสุขค่ะนะคะ แล้วก็มาดูปลาด้วยค่ะ เป็นปลาสอดตัวเล็กๆน่ารักค่ะ ปลาเขาก็ไม่ชอบแดดนะคะคุณผู้ชมแน่โอ่งนี่มันโอ่งดินโอ่งดินเผามันเย็นค่ะมันเย็นมีตะไคร่น้ำมีอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้ปลาไม่ตายเนาะค่ะ ก็มุมพักผ่อนมุมผ่อนคลายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันกันค่ะแล้วแต่ความชอบเนาะ